สวัสดีครับวันนี้นะครับนัทไทยก็มากับตัวนี้นะครับ gripper นะครับ safety ปลานะครับตัวนี้นะครับมีความยาวนะครับถึง 8 นิ้วนะครับสีสันเนี่ยสวยงามนะครับเป็นลายเดียวกับพวกแอนิเมะนะครับเรื่องดังอย่างอีวาเกเลียนนะครับเป็นสีประจำของเขาเลยนะครับสีน้ำเงินเขียวนะครับนะตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการไปตกปลานะครับตามพวกบ่อ fishing park นะครับเวลาเราจะ save ปลานะครับไม่ให้เขาบาดเจ็บมาก ก็จะใช้เป็น gripper นะครับที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ Prohunter นะครับเวลากางออกนะครับตัวนี้นะครับมีความกว้างถึง 42 เซนนะครับสามารถคีบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปลาเล็กและก็ปลาใหญ่นะครับตัวนี้นะครับมีห่วงนะครับ safety นะครับกันหลุดมือได้นะครับอันนี้รัดเข้ากับมือเราได้เลยนะเห็นไหมการเวลาเราเผลอนะครับจับปลาแล้วมันสะบัดตกนะครับทำ gripper ตกน้ำลอยน้ำนะครับอันนี้ก็ save เราได้ระดับหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น gripper พลาสติกนะครับเกรด D ABS นะครับวัสดุเนี่ยลอยน้ำนะครับเวลาถ้าเราทำตกน้ำนะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับอันนี้เขาจะลอยน้ำนะครับทำให้เราหาของได้เจอหาได้ง่ายนะครับตัวนี้สีสันสวยงามแข็งแรงนะครับทนทานดูสิ ราคาแค่ 190 บาทนะครับใครหา gripper นะครับไว้ตกตามบ่อ fishing park นะครับหรืออยากได้สีสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับนันไทยแนะนำของ Prohunter ตัวนี้น่าใช้นะครับที่สำคัญราคาก็ไม่แรงนะครับ190 บาทเท่านั้นเองนะครับจัดกันได้นะครับในตะกร้า TikTok นะครับฝากด้วยกับ gripper นะครับ save ปลาแบบนี้นะครับนะแต่เวลาล็อกนะครับเห็นไหมหนาแน่นนะครับนะปลาไม่หลุดนะครับอันนี้ 190 เจอกันในตะกร้า TikTok ครับขอบคุณครับ